พรหมคุปต์ผู้ให้กำเนิดเลขศูนย์บนโลกใบนี้ นิยาม มันมีตัวตน แม้จะหมายถึงไม่มีอะไรเลย การกำเนิดเลขศูนย์ พรหมคุปต์ และนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ในดินแดนชมพูทวีปเมื่อราวคริสตศตวรรษที่ 7 นครอุชเชนีอันรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ ณ ที่นี่เด็กชายพรหมคุปต์ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับความใฝ่รู้และสติปัญญาอันเฉียบแหลม เขาศึกษาคัมภีร์พระเวท เรียนรู้วิทยาการต่างๆ และตระหนักถึงข้อจำกัดของระบบตัวเลขในยุคนั้น แม้ชาวอินเดียจะใช้สัญลักษณ์แทนตัวเลขมานานแล้ว แต่แนวคิดเรื่องไม่มีอะไรเลยในทางคณิตศาสตร์ ยังคงเป็นสิ่งที่คลุมเครือและไร้ซึ่งการนิยามที่ชัดเจน การคำนวณที่ซับซ้อน เช่น การลบค่าที่เท่ากัน หรือการอธิบายถึงหนี้สินที่ตรงข้ามกับทรัพย์สิน เป็นสิ่งที่ท้าทายนักคณิตศาสตร์ในยุคนั้นอย่างมาก พรหมคุปต์ใช้เวลาหลายปีในการเฝ้าสังเกต ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ดวงดาว และการคำนวณต่างๆ เขารู้สึกว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในระบบคณิตศาสตร์ที่มีอยู่ และสิ่งนั้นคือแนวคิดที่จะเติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่า ในที่สุดจะนำไปสู่การค้นพบอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าคณิตศาสตร์ตลอดไป เขามองเห็นถึงความจำเป็นในการมีสัญลักษณ์ที่สามารถแสดงถึงความว่างเปล่า หรือไม่มีอยู่จริง อย่างเป็นรูปธรรม ในขณะที่นักคณิตศาสตร์คนอื่นๆ อาจมองข้ามความสำคัญของสิ่งนี้ไป แต่สำหรับพรหมคุปต์นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทางปัญญาอันยิ่งใหญ่ ความท้าทายของความว่างเปล่า พรหมคุปต์ในวัยหนุ่มใหญ่เริ่มตั้งคำถามกับแนวคิดของความว่างเปล่าในเชิงคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เขาตระหนักว่าการคำนวณบางอย่าง เช่น 5 ลบ 5 ควรมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม แต่ระบบตัวเลขที่มีอยู่ยังไม่มีสัญลักษณ์ใดที่จะแทนไม่มีค่าได้อย่างเหมาะสม การใช้ช่องว่าง หรือการไม่มีตัวเลขใดๆในการเขียน เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนและข้อผิดพลาดในการคำนวณอย่างมาก เขายังคงคิดถึงปัญหาของหนี้สินและทรัพย์สินที่ตรงข้ามกัน ตัวอย่างเช่น การมีเงิน10เหรียญและเป็นหนี้10เหรียญควรจะเท่ากับไม่มีอะไรเลย ซึ่งแตกต่างจากการไม่มีเงินตั้งแต่แรก พรหมคุปต์เริ่มทดลองด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ และพยายามกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับการดำเนินการกับความว่างเปล่า เขาศึกษาคัมภีร์เก่าแก่ต่างๆ และปรึกษาหารือกับนักปราชญ์คนอื่นๆ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ เขาจึงรู้ว่าเขาต้องเดินหน้าไปในเส้นทางที่ยังไม่มีใครเคยเดินมาก่อน เพื่อที่จะหาคำตอบให้กับปัญหานี้ ความคิดที่ว่าความว่างเปล่าสามารถเป็นตัวเลขได้นั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของพรหมคุปต์ หลังจากครุ่นคิดมานานหลายปี พรหมคุปต์ก็บรรลุถึงแนวคิดอันยิ่งใหญ่ นั่นคือสุญญะ หรือความว่างเปล่าในภาษาสันสกฤต เขามองเห็นว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการแทนที่ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นตัวเลขที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว และสามารถเข้าร่วมในการคำนวณได้ พรหมคุปต์ได้กำหนดกฎเกณฑ์ที่สำคัญสำหรับการใช้เลขศูนย์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เขาได้ระบุไว้ในตำรา พรหมาสภุตะสิทธทันตะ ของเขาว่า การบวกหรือลบด้วยศูนย์จะไม่มีผลต่อค่าของตัวเลขนั้นๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาได้นิยามว่าผลคูณของศูนย์กับตัวเลขใดๆ ย่อมเท่ากับศูนย์ รวมถึงการนำศูนย์ไปหารกับตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ จะได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้นิยามการหารด้วยศูนย์ได้อย่างสมบูรณ์ แต่การให้กฎเกณฑ์เหล่านี้ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมหาศาล เขาตระหนักว่าเลขศูนย์เป็นมากกว่าสัญลักษณ์ มันเป็นแนวคิดที่สำคัญที่จะเชื่อมโยงโลกของจำนวนบวกและจำนวนลบเข้าด้วยกัน และเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการพัฒนาระบบตัวเลขและคณิตศาสตร์ในอนาคต ในปีคริสต์ศักราช 628 พรหมคุปต์ได้รวบรวมองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ของเขาไว้ในตำรา พรหมาสภุตะสิทธทันตะ ซึ่งแปลว่าหลักการที่ถูกต้องของพรหม ตำราเล่มนี้ไม่เพียงแต่รวบรวมแนวคิดเกี่ยวกับเลขศูนย์และกฎเกณฑ์การคำนวณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการแก้สมการกำลังสอง การคำนวณตรีโกณมิติ และแนวคิดทางดาราศาสตร์อีกด้วย การนิยามเลขศูนย์ของพรหมคุปต์ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของคณิตศาสตร์ เพราะก่อนหน้านี้แม้บางอารยธรรมจะมีแนวคิดเกี่ยวกับความว่างเปล่าหรือช่องว่าง แต่ไม่มีใครสามารถนิยามให้ตัวเลขที่มีคุณสมบัติทางคณิตศาสตร์ที่ชัดเจนได้มาก่อน การทำงานของพรหมคุปต์ทำให้มีเลขศูนย์มีสถานะเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการ และเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาระบบตัวเลขฐาน10ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เลขศูนย์ช่วยให้การคำนวณง่ายขึ้นและซับซ้อนน้อยลง และยังเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาพีชคณิต แคลคูลัส และคณิตศาสตร์สมัยใหม่ทั้งหมด ตำราของเขาได้รับการแปลเป็นภาษาอาหรับในศตวรรษที่ 8 และเผยแพร่ไปทั่วโลกอิสลาม ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ยุโรปในเวลาต่อมา การคิดค้นเลขศูนย์ของพรหมคุปต์ไม่ได้เป็นเพียงการค้นพบทางคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางความคิดครั้งใหญ่ เขาได้มอบเครื่องมืออันทรงพลังให้กับมนุษยชาติ ที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เลขศูนย์ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงไม่มีอะไรเลย แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นอนันต์ และเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้คณิตศาสตร์ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกวันนี้เราใช้เลขศูนย์ในทุกแง่มุมของชีวิต ตั้งแต่การคำนวณเงินในกระเป๋า การวัดระยะทาง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงการสำรวจอวกาศ การคิดค้นเลขศูนย์ของพรหมคุปต์เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถของมนุษย์ในการก้าวข้ามขีดจำกัดทางความคิด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างแท้จริง มรดกทางปัญญาของเขาจะยังคงส่องสว่างนำทางนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์รุ่นต่อๆไป ตราบเท่าที่มนุษย์ยังคงมีความใฝ่รู้ และมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เลขศูนย์ของพรหมคุปต์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยพลัง และศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด เป็นบทเรียนที่บอกเราว่า บางครั้งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้นได้จากสิ่งที่เราเคยข้ามไป พรหมคุปต์เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 598 เป็นชาวฮินดูนิกายดั้งเดิม พรหมคุปต์คือนักดาราศาสตร์คณิตศาสตร์ชาวอินเดียโบราณที่มีความสามารถมากที่สุดคนหนึ่ง เลขศูนย์มันมีตัวตน แม้จะหมายถึงไม่มีอะไรเลย คิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเลขศูนย์ เราจะคิดเลขกันแบบไหน แล้วเราจะเขียนค่าแทนตัวเลขศูนย์ด้วยอะไร